มังกรทองประดับไฟจากสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นค่ะไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะทุกท่านที่อยู่ณที่นี้รับรองว่าเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยแน่นอน โชว์มังกรบินและมังกรทองประดับไฟใช้นักแสดงมากกว่า สองร้อย ชีวิตนะคะได้รับความร่วมมือจากนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยวิทยาลัยเทคนิคโรงเรียนขอนแก่นวิทย์อาชีวะโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนทันโรงเรียนเทศบาลวัดกลางค่ะ หนึ่งปีนี้ โปรดเชื่อเถอะค่ะว่า ทุกๆช่วงของการแสดงต่อไปนี้ ท่านไม่เคยพบเห็นความตื่นเต้นจากที่ไหนแน่ๆ นี่คือความตั้งใจ ความตั้งใจของสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ด้วยความสนับสนุนของคณะกรรมการ ปึงเถ่ากงมาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการนำทีมของยอดคนระดับโลก คุณสุรัตน์อมรพงษ์กุลหรือเฮียฮิมนั่นเอง ลูกแก้วที่ท่านเห็นอยู่นั้นมีไฟวิ้งวับนั้น ได้รับอภินันทนาการมาจากประเทศสิงคโปร์ มังกรพ่นไฟใส่ลูกแก้วของนาจา นักแสดงนั้นต้องใช้ความอดทนและความพยายามการฝึกซ้อมเป็นอย่างยิ่งค่ะ และการจุดเค้าเพลิงจากปากมังกรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ กำลังใจกับนักแสดงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ จุดไฟใส่ลูกแก้วของนาจาแล้วมีที่นี่ที่เดียวของสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นและที่ท่านเห็นอยู่นั้นนะคะนาจากำลังจุดลูกแก้ว จุดต้องใส่ลูกแก้วให้ครบร้อยภายในเวลาเกหา และการจุดพลุเฉลิมฉลองสมโภชศาลเจ้าปึงเถ่ากงมาเป็นภาพที่ท่านต้องบันทึกเลยค่ะมีโทรศัพท์หยิบขึ้นมาถ่ายบันทึกภาพได้เลยค่ะนี่คือสัญญาณอากาศสัญญาณเพลิงจากสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นค่ะ ถ้าท่านชื่นชอบการแสดงตื่นตาตื่นใจแบบนี้กำลังใจให้กับนักแสดงดังๆเลยค่ะ ลูกไฟมีเพลิงไม่พอค่ะ นาจาเองก็ยังขี่จักรยานกลางอากาศเป็นกงล้อเหินเวหาและมีไฟไปพร้อมๆกันด้วย ตอนฝึกซ้อมนะคะ เยี่ยมทีมกระซิบบอกน้องปูเป้ว่าเด็กๆที่นักแสดงที่อยู่บนกงล้อนะคะร้อนไฟจนแทบกระโดดจะไม่ทันเลย ต้องฝึกซ้อมความลงตัวค่ะว่าไฟความร้อนระดับไหนนักแสดงสามารถทานทนได้ เพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจจากทุกท่านนั้นสำคัญที่สุดค่ะสวยงามมากค่ะ กำลังใจดังๆเลยค่ะ อำนวยอวยพรขอให้ทุกท่านรวยขอให้ทุกท่านเก่ง ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง และตอนนี้นะคะพ่นไฟแล้วก็พ่นน้ำค่ะพ่นน้ำใส่กงล้อเวหาค่ะปรบมือให้กับมังกรของเราด้วยค่ะพ่นได้ทั้งน้ำได้ทั้งไฟ ให้ความร่มเย็นกับทุกๆท่านนะคะ ความร่มเย็นของน้ำนะคะดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยให้กับชาวเมืองขอนแก่นค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ติดตามรายการนะคะมังกรนาซาไฟพ่นไฟพ่นน้ำและยังมีพลุประดับด้วยค่ะ ดอกไม้ไฟแต่ละดอกนะคะสุดเพื่ออำนวยอวยพรให้กับทุกท่านค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเรามีนัดกันที่